เย่เย่เย่ฉลองเพลงวนเวียน 3 ล้านวิวแล้วจ้า โดยนุกได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า 3 ล้านวิว #วนเวียนนุกธนดล เดินทางไปเรื่อยๆเลยนะ อย่าหยุด ขอบคุณภาพปกฉลองเพลงวนเวียนสวยๆให้นุกด้วยนะครับ สวยทุกอันเลย แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกับนุกเป็นจำนวนมาก สุดยอดจริงๆ โดยเพลงวนเวียนนะคะ เป็นเพลงที่ติดหูตั้งแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เนื้อหาที่ฟังง่ายเข้าถึงผู้ฟัง รวมทั้งดนตรีและมิวสิกวิดีโอที่ยังได้เพื่อนของเขามาเป็นผู้กำกับ แถมได้วิวสวยๆที่น่านและเพื่อนในแก๊งมาร่วมเต้นด้วย ทำให้เพลงนี้มีครบทุกอย่าง ขอให้เพลงนี้นะคะ เดินทางไปเรื่อยๆ เหมือนที่นุกธนดลบอกไว้ ทางเราขอกล่าวคำว่ายินดีด้วยจ้า สุดยอดจริงๆ และสามารถไปฟังกันต่อได้เรื่อยๆนะคะ ทางช่อง YouTube สิงห์ Music Channel จ้า